รีวิวฮีโร่ใหม่ Bolt Baron Bolt Baron ทำไมเสียงมันเหมือนหมาเลยวะ Bolt Baron เนี่ยจะเป็นตำแหน่ง fighter mage นะครับ โดยฮีโร่ตัวนี้ก็จะเข้าเซิร์ฟไทยในวันที่ 3 ธันวาคมนี้ และที่สำคัญเลยคือฮีโร่ตัวนี้แจกฟรีวู้ฮู้เมื่อไหร่จะได้ใช้เหรียญครับเนี่ย โอเค เรามาทำความรู้จักกับ Bolt Baron กันดีกว่านะครับ Passive นะครับ ทุกการโจมตีธรรมดาของ Bolt Baron เนี่ยจะสร้าง damage เวทให้แก่เป้าหมายที่เขาโจมตีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น creep หรือจะเป็นฮีโร่ก็โดน damage เวทหมดเลย แต่ damage เวทอันนี้ไม่สามารถติด critical ได้เสียดายจัง และเมื่อทุกครั้งที่เขาโจมตีนะครับเขาก็จะสะสมพลังงาน โดยเมื่อพลังงานเต็มก็จะทำให้สกิล1และสกิล2เป็นแบบพิเศษ ถ้าเราใช้สกิล1หรือสกิล2ที่เป็นแบบพิเศษ แล้วกดตีธรรมดา ก็จะได้รับฟื้นฟูเลือดตัวเองด้วยนะครับ แต่การฟื้นฟูเลือดอันนี้ไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ก็ถือว่ามี sustain ในตัว สกิล1 Bolt Baron จะพุ่งไปข้างหน้าและสร้างโล่ให้กับตัวเอง โดยโล่นี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับพลังเวท ถ้าเกิดว่าพลังเวทเราเยอะก็จะได้โล่เยอะนะครับ และหลังจากที่เราใช้สกิล1แล้วเรากดตีธรรมดาก็จะสร้างสายฟ้า 3 จุดแบบนี้นะครับ ส่วนแบบที่พลังงานเต็มก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างแค่ฟื้นฟูเลือด อันนี้เนี่ยอธิบายเลยนะครับว่าสกิล1กับสกิล2เนี่ยถ้าเกิดว่าหลอดพลังงานเต็มนะมันจะเหมือนเดิมทุกอย่าง แค่การโจมตีครั้งต่อไปจะฟื้นฟูเลือดแค่นั้นนะครับสกิล2 Bolt Baron จะสร้าง RO หรือว่าคุณว่ามันไม่เหมือนมันเหมือน RO จริงๆนะเว้ยนั่นแหละคือมันจะดึงศัตรูเข้ามานิดนึงแล้วมันก็จะผลักศัตรูออกไปสร้าง damage เวทแล้วก็การโจมตีครั้งต่อไปก็จะเป็นการโจมตีแบบพิเศษ เหมือนสกิลหนึ่งแหละ คือเอาง่ายๆว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบว่าทุกครั้งที่เราใช้สกิล การโจมตีครั้งต่อไปก็จะเป็นการโจมตีแบบพิเศษ ก็คือการตีแบบสายฟ้านั่นแหละ Ultimate Skill Bolt Baron จะสร้างสนามพลังสายฟ้าและกระโดดขึ้นฟ้า พร้อมกับ landing ลงมาและทำให้ฟ้าผ่า คือฟ้าจะเยอะไปไหนเนี่ย จังหวะที่เขากระโดดขึ้นฟ้าเนี่ยสามารถใช้ข้ามสิ่งกีดขวางได้ คือใหญ่ ๆ ก็ได้ และช่วงที่กำลังไล่ก็จะกันซีซีพร้อมกับสร้างโล่ให้กับตัวเอง หลังจากที่เขา landing ถึงพื้นเขาก็จะเข้าสู่สถานะเทพสายฟ้า จะส่งผลให้สกิล1และสกิล2การโจมตีแบบพิเศษสามารถสร้างขอบเขตรัศมีสายฟ้าได้กว้างขึ้น เก็บสะสมพลังงานได้ไวขึ้น พูดง่ายๆให้เห็นภาพก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ ulti การโจมตีเก็บสะสมพลังงานอาจจะตีสัก 5 ครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในโหมดของเทพสายฟ้า เราตี 3 ทีพลังงานก็เต็ม อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้สกิล ulti เนี่ยโดนฝั่งตรงข้ามมันก็จะดูดหรือว่าเก็บสะสมพลังงานได้อัตโนมัติด้วย ถ้าเกิดว่าเราใช้โดนแล้วพลังงานเราเต็มเราก็จะใช้สกิล1แล้วก็สกิล2ได้อีกครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเซตของไอเทมนะครับผมก็จะออกประมาณนี้ โดยใช้ rune เป็น Scepter Spirit แล้วก็ Strength นะครับ เรื่องตำแหน่งอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่าใน ROV เนี่ยเขาจะนิยมไปเล่นตำแหน่งไหน แต่ถ้าอ้างอิงจากเกมข้างบ้านเนี่ย Bolt Baron จะไปได้ 2 ที่ก็คือ offlane กับป่า ไม่นิยมไปเลนกลาง เพราะ 1 คือเคลียร์เลนช้า 2 คือ damage Bolt Baron ไม่ได้จัดขนาดนั้น mid lane เนี่ยควรจะเป็นตัวที่ทำจังหวะให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ หรือทำไม่ได้ก็ damage จัดไปเลย ซึ่ง Bolt Baron ไม่ใช่ตัวแบบนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าตำแหน่งที่เหมาะที่สุดจากที่ไปลองเล่นมาก็คือตำแหน่งป่า offlane ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ แต่รู้สึกว่ามันเล่นยาก เพราะว่า meta ในตอนนี้เนี่ย offlane ค่อนข้างเป็นสนามอารมณ์อย่างมาก มักจะโดนเล่นคาเลนก่อนเสมอ มันก็เลยรู้สึกว่าใช้ชีวิตยากนิดนึงก็เลยเอาไปป่าดีกว่า เกมนี้ผมเจอ 2 ป่าด้วยนะครับ จริงๆผมกดป่าก่อนนะ แต่เขาไม่ให้เล่นเขาก็เล่นเหมือนกัน ก็โอเคโครงการคนละครึ่งไปแล้วกันถ้างั้น อันนี้เนี่ยแนะนำเลยนะครับ เวลาที่เราตี creep แล้วเรามั่นใจว่าไม่มีใครมาหาเราเนี่ย เราเอาหน้าไปจุ่มแล้วเราตีประชิดได้เลยแอนิเมชันมันจะเร็วกว่า แต่ว่าในคลิปนี้ผมไม่ได้ใช้วิธีนั้นนะครับ เพราะผมเพิ่งมาสังเกตตอนที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่ ถ้าเราใช้สูตรนี้เราจะฟาร์มเร็วขึ้น มาครับ หลังจากที่เราฟาร์มมาอย่างเนิ่นนาน เราก็ถึงเวลาที่เราต้องทำเกมแล้วนะครับ ผมเล็งด้านบนนะครับ เพราะว่า mage ก็อยู่ด้านบนเหมือนกัน แล้วเราก็last kill เข้าไปแบบนี้ และผมก็ต้องพูดตามตรงเลยนะครับว่าฮีโร่อย่าง Bolt Baron เนี่ยเป็นตัวที่หาไฮไลท์ยากมาก เพราะว่า damage น่ารักหยุ่มยิมของมันนี่แหละ ถ้าไม่มีซาต้าเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะเก็บเรียวมาได้หรือเปล่า Bolt Baron ต้องมีไอเทมนิดนึงนะครับ มันถึงจะเก่ง ตอนต้นเกมเนี่ย damage มันเบามาก แต่ว่าถ้าได้ตีได้ combo ยังไงเราก็เก็บได้แหละ แต่ช้านิดนึง เออ สักทีเหอะแหม่กว่าจะตายเนาะ มีคนจะล้างแค้นให้เพื่อนว่ะ แต่ผมหลบได้ อุ้ยไถหน้าเข้าแบบนี้ อาโอเข้าไปยัดหน้าเรียบร้อยครับ เก็บได้อีกหนึ่ง แล้วฟินิกก็เป็นตัวแถมไปด้วย ลิเลียนี่เหมือนอยากโป๊กอยากเล่น ผมก็เล่นให้เขาหน่อยละกัน แต่เราเก็บไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราก็ยังมีเคนเก็บให้ หาเงินหาของก่อนละกันครับ ยึด wave แม่งเลย ตีบ้านด้วย เอาอีกป้อมละกันไม่กลับมากันใช่ไหม นี่แน่ มี buff แดงต่อด้วย อิ่มอิ่มผมบอกเลยณตอนนี้เราก็เน้นสิ่งก่อสร้างไปก่อนละกันนะครับ เพราะว่าผมจะใช้เงินให้ฉีก และเราจะได้เอาเงินไปฟาดหน้า เราจะได้เล่นง่าย ๆนะครับ ลองไหมล่ะเรียวมะ ลองไหมล่ะ1,000นะ โอเค หลังจากที่เราทานบุฟเฟ่มาอิ่มๆแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีมบ้าง แม่มาช้าไปนิดหนึ่งแม่นอาจจะได้last kill ทั้ง 3 ตัวเลย ตอนนี้เราเวลค่อนข้างฉีกมากเลยนะครับ ผมคิดว่าผมใส่ได้หมดนะ ผมเจอใครผมก็อัดได้หมด แต่ว่าเรียวมานี่มัน gank ยากนะพูดตามตรงเพราะว่ามันผิว ดูดิมันสวนเราด้วยอ่ะ ไม่ได้ก็ไม่เอาแค่นั้น และด้วยความที่เกมมันไหล ผมก็พยายามจะทำตัวให้มันมีไฮไลท์ครับ เราจะได้มีช็อตเด็ดๆมาลงคลิป ก็พยายามเล่นเยอะครับ เอาหน้าถูเข้าไปทำตัวน่ากินทำตัวกวนตีนให้อีกฝั่งก็หมั่นไส้เพื่อเขาทนไม่ไหวและเราอาจจะได้ช็อตเด็ดช็อตดีๆมานะครับ และเมื่อผม ulti หมดนั่นแหละครับ เขาก็จะโดดใส่ผมแบบนี้เลยทำตัวอ้อนตีนมันก็ต้องโดนส้นตีนแหละนะถูกแล้ว โอเค ถึงเวลาที่เราต้องชดใช้กรรมจากการที่เราโยนแล้วนะครับ ก็ต้องมานั่งเคลียร์ creep ใหม่เอาใหม่ขึ้นบ้านใหม่ แต่ช็อตจังหวะนี้เนี่ยเห็นฟินิกกิ้งยัดหน้าผมเลยนะครับ แล้วผมเนี่ยคือกดตีไม่ออกมันติดมันคึกมากักอะไรไม่รู้นะครับ แต่ก็ยังเก็บฟินิกไม่ได้แล้วเราก็เก็บลิเลียเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง
อาจารย์เองตัวเอง
อันนี้ผมขอบ่นเลยนะครับ คือ ulti ของ Bolt Baron RoV เนี่ยมันติด delay มันติดหน่วงเว้ยมัน skill ไม่ค่อยออก มันกดไม่ค่อยไป ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นที่อะไร รอบก่อนหน้าที่ผมมาลอง test เนี่ยมันไม่เป็นครับ มันไม่ช้าขนาดนี้ก็ได้แต่หวังว่าถ้ามันเข้าเซิร์ฟไทยมามันคงจะปรับอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ ulti ไม่เอาเวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้ไม่ไหวแม่งยากไปว่ะ เรากลับเข้าสู่เกมกันต่อนะเขามา invade blue ผมนะครับ แล้วเขาก็พยายามจะเอาเคนแต่ก็เอาไม่ได้ แล้วก็ทีมเราก็ทำการไล่บี้เขาออกไป แล้วคือเทรนกับบัตเนี่ยก็คือวิ่งหนีสุดตัว เราเนี่ยต้องเอาจำนวนเข้าข่มต้องเอาจำนวนเข้าบี้เพื่อให้มันจนมุม แล้วกว่าจะเก็บเทรนมาได้โอ้โหนานมาก แล้วก็บัตก็รอดไปได้ ผมกำลังจะขึ้นไอเทมแข็งนะครับ เพื่อมายื้อตัวเองจริงๆผมควรออกจากกอเวนนะเพราะว่าเทรนมันอึดมาก แต่ว่าถ้าเหลือมันตัวสุดท้ายแล้วเราลุมมันยังไงมันก็ตายนะ เลียวม้าพุ่งมาแทงเปิดไฟ ผมก็กระโดดสวนอัดไปแล้วก็ฉีดสายฟ้า รู้จักปิกาจูไหมโอ้ย ulti ฟินิกแรงมากเกือบตาย โอเคเขายังไม่ตี dark นะ เราก็ลองวิ่งวิ่งหา position ดูก่อนนะครับ ว่าเผื่อมีโอ้ยมีจริงแล้วก็เทนก็ถ่ายผม เขามาเยอะนะช็อตนี้แต่ดูโล่ครับโล่จากพลังแฝงแล้วก็โล่บวก ulti ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะเนี่ยลิเลียพยายามจะเอาผมไม่ได้ แต่ว่าไม่ง่ายขนาดนั้นแวนผมรออยู่แล้ว เราก็ลุมเทนจังหวะนี้เทนไถติด bug นิดนึงท่ามันเท่จังวะ แล้วเทนก็หนีไปได้ แม่เอายากนะ เพราะว่าไม่ได้ออกจากกอเวท แล้วเทนวิ่งเข้าซ้ายเข้าซ้ายมันมีอะไรหรือเปล่า นั่นไงมีเลียวมะที่หลุดเดี่ยวโรนัลโดมา แล้วฟินิกก็ออกมาจากพุ่ม ผมโดนเดี่ยวกับฟินิก ตีไม่ถึงว่า โอ้โหโดนฟินิกตบเชี่ย พลาดว่ะ ขึ้นบ้านจบเกมกันนะครับตอนนี้นี่คือทีมเราเนี่ยเก็บไป2แล้วนะเหลือแค่3ตัว ฝั่งนู้นเนี่ยก็กันบ้านยากนะครับ เพราะว่าทีมเราเยอะกว่า แล้วก็นี่ฉีดเดียวมาไป900นี่ฟินิกโดนไป1,000อ่ะ เอาดิมาแล้ว ผมเริ่มแรงแล้วมันก็อะไรก็ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าถีบทีแล้วอนาถมากเลยว่ะ damage ดอกละ500นี่แหละครับผลของการไม่ออกจากกอเพตีเทนไม่เข้าเลย แต่ว่าทีมเราก็ชนะมาได้ ดู damage ดิเฮ้ยไม่ธรรมดานะเฮ้ย และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคิดเห็นยังไงก็สามารถติชมกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่หลงเข้ามาดูนะครับ และหวังว่าเราจะได้เจอกันอีก